สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเหรียญนะครับ1 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2505 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยปีนี้ปี 2565 ก็คือผ่านมาแล้ว 60 ปีนะครับ บางคนบอกว่า 6 ทศวรรษแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยควรจะมีราคาสูงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีราคาสูงเลยนะครับ เหรียญเนี่ยผลิต 800 กว่าล้านเหรียญนะครับ 800 กว่าล้านเหรียญถือว่าผลิตเยอะมากนะครับ แล้วก็หลงเหลืออยู่ใน บ้านของนะท่านผู้ชมจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นเหรียญทั่วไปแบบนี้นะครับที่ ราคาถูกนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ทราบไหมครับ ราคาที่เขาซื้อขายกันนะครับ เหรียญละประมาณ 3-4 บาท ในพ่อค้ารับซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นนักสะสมซื้อกันเองนะครับ ในกลุ่มเฟซหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 บาท 7 บาทประมาณนั้นนะครับ ยกเว้นว่ามันสวยมากนะครับ หรือว่าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็คือแกะออกมาจากถุงใหม่ๆเลยก็คือเหรียญอยู่ในถุงมา 60 ปีนะครับ เพิ่งแกะออกมาขายอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้แบบนี้นะครับ เหรียญพวกนั้นอะราคาอาจจะประมาณ 50-60 บาทนะครับ ถามว่าทำไมราคาถึงไม่แพงนะครับ ทั้งๆที่มันผ่านมา 60 ปีแล้วคำตอบก็คือในวงการนะครับของสะสมทุกอย่างนะครับ อะไรก็ตามนะครับที่มีปริมาณเยอะนะครับ ราคาก็จะถูกนะครับ อะไรที่มีปริมาณน้อยราคาก็จะแพงนะครับ ไม่ขึ้นกับว่าผลิตมานานแล้วหรือไม่นาน ต่อให้เป็นเหรียญนะครับที่ผลิตมา 200 ปีที่แล้ว แต่ถ้าเกิดมีมหาศาล มีเป็นพันล้านเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ยังเหลืออยู่ตามบ้านทั่วๆไป ราคาก็ถูกอยู่ดีครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวงการเหรียญก็เหมือนกันนะครับ เหรียญไหนที่แพงนะครับ ต้องดูว่าผลิตน้อยหรือว่าเหลือน้อยหรือเปล่านะครับ ถ้าเหลือน้อยผลิตน้อยก็ราคาแพงนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ราคาถูกมาดูกันว่า ดูยังไงนะครับ ถึงบอกว่าราคาถูกนะครับ เหรียญนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ จับเหรียญไว้แบบนี้นะครับ ให้ยอดมงกุฎเนี่ยชี้ขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ หมุนเหรียญแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า พระเศียรนะครับ ชี้ลงข้างล่าง สลับกับยอดมงกุฎเห็นไหมครับ ยอดมงกุฎชี้ขึ้นข้างบน แต่พอหมุนปุ๊บพระเศียรชี้ลงล่างแบบนี้เรียกว่าพระเศียรกลับ ซึ่งเป็นลักษณะปกติของเหรียญหมุนเวียน เหรียญหมุนเวียนก็คือเหรียญที่เอามาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับนะซื้อของอะไรกันนะครับ เรียกว่าเหรียญหมุนเวียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญหมุนเวียนนะครับ ตามหลักการแล้วนะครับ ของไทยก็จะเป็นเหรียญที่พระเศียรกลับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญวาระเช่นผลิตมาในวาระต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพระเศียรตรงคำว่าพระเศียรตรงก็คือพอยอดมงกุฎแบบนี้นะครับ พอหมุนปั๊บเนี่ยพระเศียรก็จะชี้ไปทางเดียวกับยอดมงกุฎอย่างนี้เรียกพระเศียรตรง ซึ่งเป็นลักษณะปกติของเหรียญวาระนะครับ อย่างเช่นเหรียญนี่นะครับ เป็นเหรียญวาระนะครับ นี่เป็นเหรียญวาระนะครับ เห็นไหมครับว่ายอดมงกุฎชี้ข้างบน นะครับ นี่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญวาระ พอหมุนปุ๊บ พระเศียรก็จะชี้ขึ้นเห็นไหมครับอย่างนี้ปกตินะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับเรื่องเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับว่ามันมีความแปลกเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เอาเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้ก่อนนะครับราคาถูกก็คือพระเศียรชี้ขึ้นพอหมุนปุ๊บพระเศียรกลับลงนะเรียกว่าพระเศียรกลับอย่างนี้ราคาถูกแต่ทีนี้บอกว่าเหรียญที่ราคาแพงล่ะ นะราคาเป็น100 บาท เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับก็คือเหรียญแบบนี้ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยแต่พอหมุนปุ๊บเป็นไงครับ พระเศียรขวางครับพระเศียรไม่ได้ชี้ลงล่างแต่ว่าขวางไปทางเนี่ยขวางกับยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎชี้ขึ้นนะครับเห็นไหมครับยอดมงกุฎชี้ขึ้นแต่พอหมุนปุ๊บ อีกด้านหนึ่งพระเศียรชี้ไปทางซ้ายอย่างเงี้ยอย่างนี้พระเศียรขวางนะครับ300ถึง400 บาทซื้อได้อยู่ตอนนี้นะครับถ้าเป็นสมัยยุคที่เศรษฐกิจยังดีๆนะครับ โควิดก่อนโควิดนะครับช่วงนั้นนะครับก็ ราคาอาจจะพุ่งถึง500ได้เลยนะครับพระเศียรขวางเนี่ยนะครับถ้าพระเศียรตรงเนี่ยก็คือหมุนปั๊บพระเศียรชี้ขึ้นไปข้างบนด้านเดียวกันอย่างเงี้ยอาจจะพุ่งไปถึง 1,100 นะครับ800 1,100นะครับโอเคเนาะอย่างนี้นะครับชี้อย่างนี้ก็คือพระเศียรขวางนะครับอันนี้เหรียญที่1นะครับพระเศียรขวางแล้วก็ผมยังมีอีกเหรียญนะครับจริงๆมีหลายเหรียญเลยตอนนั้นผมซื้อไว้เยอะนะครับอันนี้ก็หมุนหมุนเหมือนกันนะครับลองหมุนดูปุ๊บเห็นไหมครับอันนี้พระเศียรไม่ถือว่าขวางนะครับ มันแทนที่จะชี้ลงใช่ไหมครับมันชี้เอียงอย่างนี้นะครับแทนที่จะชี้ลงแบบนี้ก็คือชี้เอียงแบบนี้ ถ้าขวางก็คือต้องขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อย่างนี้ก็มีราคานะครับอย่างนี้ก็มีราคา นะครับ ต่อไปเหรียญที่3นะครับนะอันนี้เหรียญที่2นะครับอันนี้เหรียญที่2เมื่อกี้เหรียญที่2ใช่ไหม เหรียญที่3เหรียญที่3ก็เหมือนกันครับเหรียญนี้ก็เป็นพระเศียร ขวางเหมือนกันนะครับ300ซื้อได้อยู่ช่วงนี้นะครับราคาเหรียญหนึ่ง300ทีนี้มันมีอีกเหรียญหนึ่งครับ เหรียญหนึ่งอันนี้พระเศียรเกือบตรงนะครับลองดูพระเศียรเกือบตรงเป็นยังไงนะครับเราลองมาดูกัน นี่นะครับหมุนปุ๊บ พระเศียรไม่ขวางแล้วเริ่มไปที่ 11 นาฬิกา เห็นไหมครับถ้าพระเศียรตรงก็คือชี้อย่างนี้เลย ซึ่งผมมีเหรียญหนึ่งแล้วผมส่งไปเกรดแล้วนะครับไปให้ต่างประเทศเนี่ยเขารับประกันละปรากฏว่าตีกลับมาแล้วนะครับก็คือผ่านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอกลับมานิดนึงนะครับพระเศียรตรงนะครับทีนี้คำถามต่อไปคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญแท้เพราะว่าเหรียญแท้จริงๆเนี่ยนะครับที่เขาผลิตมาเนี่ยตามสารระบบก็คือเป็นเหรียญที่หมุนแล้วเนี่ยพระเศียรต้องกลับลง นะครับแต่เหรียญพวกนี้มันไม่กลับลง นะครับมันขวางมั่งมันตรงมั่ง มันเกิดขึ้นได้ไหมคำตอบคือเกิดได้ครับก็คือว่าเวลาที่เขาปั๊มเนี่ยมันจะมีแม่ตรานะครับด้านบนกับด้านล่าง ถ้าเกิดสมมุติว่ากรมธนารักษ์นะครับ โลงกระสาบเนี่ยนะครับวางแม่ตราผิดก็คือวางแม่ตราหันด้านนี้ขึ้นแล้ววางแม่ตราอีกอันหนึ่งหันขวางเอียงนะครับวางไม่ตรงเวลาที่มันปั๊มปั๊มเหรียญเนี่ยนะครับมันก็จะปั๊มออกมาไม่ตรงด้วยก็คือด้านหนึ่งเป็นชี้ขึ้นด้านหนึ่งขวางออกมาทีนึงเยอะๆเลยกว่าที่เจ้าหน้าที่จะรู้ว่าวางแม่ตราผิดวางแม่ตราบิดองศาผิดไปเนี่ยก็ปั๊มออกมาอาจจะเป็นสัก พันเหรียญหมื่นเหรียญไปแล้วก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใน800ล้านเหรียญนะครับก็อาจจะมีปนอย่างเงี้ยมานะครับได้เยอะเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นพันเป็นหมื่นเหรียญนะครับก็ลองดูสิครับว่าผมหาซื้อมาก็ 4-5 เหรียญแล้วนะครับ นะทีนี้ เนื่องจากว่ามันมีราคาแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีมิจฉาชีพนะครับนำเหรียญพวกเนี้ยนะครับไปทำเป็นปลอมขึ้นมาโดยการที่นะครับเอาเหรียญปกติมานะครับเหรียญปกติก็คือเหรียญแบบนี้ ที่พระเศียรกลับนะครับเอามาตัดครับ เอาเหรียญหนึ่งมานะครับเอามาเจียด้านนี้ออก เจียด้านนี้ออกนะครับให้บางเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาเหรียญเดิมมาเจียด้านก้อยออกแล้วเอาสองด้านเนี่ยมาประกบกัน นะครับประกบกาวติดเหล็กนะครับก็กลายเป็นเวลาประกบกาวเขาก็จะประกบให้พระเศียรตรงนะครับให้พระเศียรแปลกๆนะครับพระเศียรก็จะไม่กลับละเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญพวกเนี้ยนะครับสามารถทำปลอมได้ทีนี้คำถามคือแล้วจะเช็คยังไงว่าปลอมไม่ปลอมนะครับอันที่1เลยนะครับเวลาเช็คนะครับต้องดูว่านะครับ ขอบเหรียญเนี่ยมีรอยบิ่นบ้างไหมเพราะว่าเวลาที่มิจฉาชีพเนี่ยนะครับเขาทำเหรียญปลอมเนี่ยเขาจะเอาเจียนแล้วก็เอามาประกบเนี่ยเขาจะต้องใช้พวกที่หนีบนะครับหนีบไว้นะครับหนีบข้างนี้ไว้ให้มันตรงให้มันแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบเหรียญจะบิ่น อันนั้นที่1นะครับอันที่2ก็คือเวลาเจียนเนี่ยฝีมือไม่ดีเกิดอะไรขึ้นเหรียญมันจะนูนครับเหรียญมันจะไม่แบนมันจะพองๆเนี่ยนี่คือ2อย่างที่เรามองด้วยตาเปล่าได้นะครับแต่ทีนี้มันจะมีวิธีเช็คครับ มีวิธีเช็คนะครับ วิธีเช็คคือชั่งน้ำหนักครับ มาเร็วเคลมเร็วครับชั่งน้ำหนักเลยครับ เหรียญปกติจะต้องมีน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับเราก็ชั่งอันนี้เหรียญปกติเหลือ 7.2 เป็นไปได้นะครับเหลือ 7.2 เป็นไปได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสึกหรอนะครับใช้มา 65 ปีแล้วมันมีโอกาสสึกหรอได้แต่จริงๆถ้าสึกหรออย่างนี้ก็คือสึกหรอเยอะนะครับจริงๆไม่ควรจะสึกหรอเยอะขนาดนี้ผมลองอีกเหรียญอื่น อันนี้ก็จะเป็นเหรียญปกติเหมือนกันนะครับพระเศียรกลับนะครับอันนี้ก็จะ 7.3 กรัม 7.2 7.3 นี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับทีนี้มาดูเหรียญพระเศียรขวางกันบ้าง นี่พระเศียรขวางเมื่อกี้ที่ผมให้ดูใช่ไหมครับชั่งดูสิครับ 7.3 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญนี้มีโอกาสเป็นเหรียญแท้นะครับ นะเพราะว่าเวลาที่เขาเจียนเนี่ยเหรียญปลอมเนี่ยเวลาที่เขาเจียนแล้วประกบกันเนี่ยนะครับโอกาสน้ำหนักเกินหรือน้ำหนักขาดเนี่ยมีสูงมากนะครับโอเคนี่เหรียญที่1นะ ทีนี้มาดูเหรียญที่2พระเศียรขวาง นี่พระเศียรนี่พระเศียรอะไรพระเศียรขวางนะครับปึ๊บชั่งดู 7.4 ครับ เหรียญนี้สึกน้อยนะครับสึกน้อยปกติต้อง 7.5 นะ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ นะครับ เหรียญนี้ก่อนก็ได้เหรียญนี้พระเศียรอะไร เหรียญนี้พระเศียรขวางเหมือนกันนะครับ ชั่งมา 7.4 นะครับ โอเคเนาะ 7.4 นะครับ แล้วก็เหรียญสุดท้ายอันนี้น้ำหนักน้อยหน่อยอันนี้ 7.1 นะครับซึ่ง 7.1 เนี่ยมันก็ น่ากลัวไปนะจริงๆในความคิดผมนะครับเด็ก 7.1 น่ากลัวไปถ้า 7.2 เนี่ยยังพอทำเนานะครับ 7.1 เนี่ยกลัวปลอมเหมือนกันนะซึ่งพระเศียรเกือบตรงด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าผมจะส่งให้บริษัทต่างประเทศรับประกันเนี่ยผมจะไม่ส่งเหรียญนี้ไป <laughs> คือเสี่ยงนะครับเสี่ยงว่าจะโดนกลับมาว่าปลอมนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าปลอมซะทีเดียวนะครับอาจจะแท้ก็ได้นะครับเหรียญนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นตอนนี้ก็คืออยากจะให้ทุกคนนะครับทราบไว้ว่าเหรียญนี้ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับปี 2505 เป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากและอยู่ตามบ้านค้างอยู่ตามบ้านของคนไทยเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็มีมาแล้วนะครับ เพราะว่าสร้างตั้งแต่สมัยในหลวงนะครับครองแผ่นดินใหม่ๆรัชกาลที่9นะครับทีนี้ ราคาก็จะถูกนะครับถ้าใครมีที่บ้านต้องขายทีละประมาณ100เหรียญ นะเช่นเรามี1บาทใช่ไหมต้นทุนเราคือ1บาทนะครับพอผ่านไป60กว่าปีปีนี้2565นะครับเราจะขายเหรียญละ7บาทสมมุตินะครับเราก็กำไร6บาท เราก็ขายทีละ100เหรียญก็คือกำไร600บาทนะครับเราจะไม่ขายทีละเหรียญนะครับเพราะว่ากำไรมัน6บาทค่าส่งก็30บาทแล้วอะนะครับค่าส่งมันมากกว่าค่าเหรียญอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ นักสะสม ถ้านักสะสมสะสมไปก็ปกติได้แต่ถ้าพ่อค้าสะสมหรือพ่อค้าจะซื้อเนี่ย เขาจะไม่ซื้อทีละเหรียญครับ นะครับเขาจะซื้อทีละเยอะๆแล้วก็เขาจะซื้อในราคาถูกแล้วเขาก็จะกดราคาเรานะครับอาจจะซื้อ3บาท4บาทนะครับแล้วก็เอาไปขาย7บาทนะครับบางคนเอาไปขายเฟซนะครับ ได้รับการสนับสนุนเนี่ยนะครับเอาไปใส่กรอบอะไรหน่อยเอาไปขาย40บาทนะ นั้นก็ถือว่าท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับโดนซื้อแพงไปแล้วนะครับ ก็จำไว้นะครับก็ไปหาความรู้เพิ่มนะครับก็จะทราบว่าเหรียญเนี่ย มันแค่7บาทเองนะครับเนาะยกเว้นเหรียญที่บอกไปนะครับก็คือเป็นเหรียญที่มีนะครับพระเศียรแปลกๆอย่างนี้พระเศียรผิดไปจากปกติอย่างเงี้ยนะครับราคาก็จะแพงนะครับอย่างนี้ถ้าใครมีจริงๆนะครับ7กรัมกว่าๆเนี่ยเอามาขายผมก็ซื้ออยู่นะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้รับซื้อเยอะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่พ่อค้านะครับ ก็จะอาจจะซื้อสัก 10-20 เหรียญไม่เกินนั้นนะครับถ้าใครมีจริงๆนะซึ่งหาไม่ง่ายนะครับ ไอ้พระเศียรแบบนี้หาไม่ง่ายนะครับ นะต่อให้มีผิดพลาดมาก็เถอะแต่ก็หาไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ศึกษานะครับก็ถ้าใครชอบนะครับคลิปแบบนี้เดี๋ยวก็จะนำมาบอกเล่ากันเรื่อยๆนะครับก็ให้ทุกคน ได้มีความรู้นะครับซึ่ง ทางช่องของเรานะครับ ก็จะบอกแต่ข้อมูลความจริงที่เราได้ไปศึกษามาเท่านั้นนะครับ เราจะไม่มาปั่นยอดวิวเอามั่วๆว่าเฮ้ย เหรียญแบบนี้นะปกติแบบนี้ราคาแพงอะไรอย่างนี้เราจะไม่พูดนะครับ เราไม่โกหกนะครับ เราพูดความจริงนะครับ เราไม่ปั่นยอดวิวใครอยากได้ความจริงก็มาเอานะครับ ตรงนี้เราบอกความจริงนะครับ พระเศียรขวางนะครับ ตอนนี้300 บาทซื้อได้นะครับ ทางช่องเราก็ซื้ออยู่นะครับ เรารับซื้ออยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีนะ ลองหันลองหมุนดูนะครับ พระเศียรขวางอย่างเงี้ยนะครับ เราให้300นะ300นะครับ พระเศียรขวางเงี้ย ตอนนี้รับ20เหรียญก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ย พระเศียรขวางเงี้ยนะครับ พระเศียรเกือบตรงแบบเนี้ยนะครับ โอเคเนาะ น้ำหนักชั่งมาด้วยนะครับ ประมาณ7กรัม7 ถ้า 7.4 7.5 กรัมนี่ก็คุยกันง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเหลือ 7.1 7.0 นี่ก็อาจจะไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าเราซื้อแต่ของแท้เท่านั้นนะครับ เราไม่ซื้อของปลอมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดเหรียญที่ผมส่งไปเกรดที่ต่างประเทศนะครับ กลับมาแล้วนะครับ อยู่ในตลับเรียบร้อยรับประกันโดยบริษัทต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเหรียญพระเศียรตรงเนี่ยมันมีจริงๆนะครับ ก็คือพอหมุนปั๊บเนี่ยพระเศียรชี้ขึ้นนะครับ นะโอเค ถ้างั้นก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับ ก็จบละสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยมาคุยกันในเรื่องของเหรียญแปลกๆกันอีกทีนึงนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ใครชอบใครอะไรก็ subscribe ไว้กดไลค์ไว้ได้นะครับ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ